สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยครับผมวันนี้เราอยู่ในเว็บ AW8 ไทยกันอีกแล้วผมอยู่กับผม FXKUx3 ท่านผู้ชมนะช่อง X3 จะมีแต่ AW8 ไทยเท่านั้นท่านผู้ชมนะฝากกดติดตามไว้ด้วยครับผมวันนี้ไปลุยกันเลยดีกว่าผม Sweet Bonanza นะไม่ต้องอย่างมากมายท่านผู้ชมนะโบนัส buy อยู่ด้วยนะ Sweet Bonanza ครับผมช่วงนี้เดือดจริงนะท่านผู้ชมนะไปมาผมวันนี้งบ 20,000 บาทท่านผู้ชมนะใส่เลยครับผมไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงนะฝากกดติดตามไว้ด้วยท่านผู้ชมนะจะแจกกันนะครบ300 sub แจก300 บาท10รางวัลสำหรับช่อง X3 แจกแม่งทุกช่องนะท่านผู้ชมนะ แจกจริงนะกดติดตามไว้เลย โอ้โหคูณ2ไม่ได้เห็นนานแล้วนะยังมีอีกเหรอ จะรอดหรือเปล่าผมวันนี้นะ ดูจากทรงแล้วน่าจะไม่รอดนะเนี่ย ต้องมาล่ะเพื่อนเอ้ย องุ่นมาไหม โอเคสวยงามตัวคูณล่ะ ตัวคูณล่ะเพื่อน โอ้ ก็ได้อยู่แล้วผู้ชมหลักหมื่นแหละ ใส่แล้วต้องมีย้ำอีกรอบท่านผู้ชมนะมาอย่างนี้นะ เฮ้ยคูณ2มาบ่อยอย่างว่าช่วงเนี้ยแปลกๆแล้วแปลกๆแล้วอาการไม่ดีแล้วคูณ2มาบ่อยเงี้ย อ้าวแต่ไหลอะไหลอะโอ้โหไหลแค่นี้ น่าจะได้กำไรอยู่แหละท่านผู้ชมนะนิดหน่อยครับผมนิดหน่อย นิดหน่อยท่านผู้ชมนะ 4,000 ก็ถือว่าได้เล่นแหละท่านผู้ชมนะเหลืออีก2รอบผม โอ้โห โอเคฝากไว้แค่นี้แล้วกันนะเก็บกำไรไปเล็กน้อยนะว่าจะซื้อแสนอยู่นะสิ้นเดือนนี้นะสำหรับ AW8 ไทยนะต้องจัดสักรอบท่านผู้ชมนะฝากกดไลค์คลิปนี้ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยท่านผู้ชมนะกำไรพอได้ค่าข้าวค่าน้ำค่านวดท่านผู้ชมนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผมบ๊ายบาย